ตัวอักษรใดในภาษาอังกฤษที่ใช้เป็นคำผสมมากที่สุดคะ
อ่า ใช่ครับพลนะพลว่าตัว A ครับเพราะว่า A เนี่ยเป็นตัวแรกถูกไหมไม่ก็ตัว P เนี่ยแหละครับชื่อพลเอง
โอ้
อ๋อตอนแรกเอาง่ายก่อนตัว A
ใช่ครับ
ใช่
แต่ว่าเฮ้ยมาคิดอีกทีเฮ้ยตัว P ดีกว่าชื่อเราอะไรอย่างนี้เอาเคที่ว่าตัวอะไร
ใช่ครับ
ส่วนเคที่คิดว่าเป็นตัว K ชื่อเคที่ค่ะ
ใช่ครับผมนะพี่ต่อไปก็ต้องตัว J ครับผมชื่อพี่โจนะครับผม เอาเป็นว่าใครที่คิดว่าเป็นตัวอักษรตัวไหน ส่งมาแล้วกันสแกน QR code แล้วก็ส่งคำตอบมานะครับผมอันนั้นสำหรับรายการ Vocab King ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วรายการสอนศิลป์ของเราล่ะ
โอ้โหรายการสอนศิลป์เรานะครับก็ต้องมีแจกใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ครับ
อืม
วันนี้ต้องมีแจกอยู่แล้วมีแจกอะไรยังไงในของรางวัลของเรา
โอ้ยน่ารักมากเลย
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
มี2อัน
นี่เลยครับเป้ Happy Bird
โอ้โห
ครับ
แล้วก็นี่เลยครับ
เดี๋ยวไม่ใช่เราไม่ได้แจกตัวนั้น
เดี๋ยวไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
คือ Happy Bird แหละแต่ว่าเราแจกเป็นตัวกระเป๋า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวนั้นขอไว้ในรายการก่อนขอไว้กอดเล่นนุ่มกอดนุ่ม
นี่มีผ้าห่มข้างในด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ โหดีเลยค่ะ
เฮ้ย แล้วอันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าของ Happy Bird ค่ะ
อ๋อกระเป๋าอ๋อแต่เป็นกระเป๋าที่แบบพับได้นะครับเป็นพกพาอะไรอย่างนี้อ่ะใครที่อยากได้2รางวัลนี้รอติดตามคำถามคำถามที่จะเกิดขึ้นในรายการสอนศิลป์วันนี้รายการสอนศิลป์ไม่ได้มาเฉยๆต้องมีกิจกรรมอะไรมาสอนกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
อ่ะ
เตรียมอะไรมาครับผมคนบอกเขาครับ
นี่เลยครับกิจกรรมของพวกเราวันนี้นะครับจะให้มาสอนน้องๆวาดอย่างเดียวเนี่ยมันก็วันเด็กอะเนาะพี่โจมันไม่ได้ครับ
ใช่
ต้องพิเศษหน่อย
เราต้อง จัดเต็มให้น้องๆครับ
โอ้โห
ความจัดเต็มนั้นเรามีชื่อชิ้นงานครับ
ครับ
ชิ้นงานนี้ชื่อว่าทะเลที่บ้านฉัน
ทะเลที่บ้านฉัน
โห
คือจะบอกว่าน้องๆ ถ้าน้องๆคนไหนอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ภาคเหนือ <laughs> ไม่มีทะเลนี่เราจะทำทะเลให้นะครับผม
อืม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีทีมงานบอกมาบอกว่า กลัว Happy Bird เมื่อยนะครับผม
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวเราให้ Happy Bird พักก่อนเดี๋ยวขอก่อนให้ดูทีนึงเฮ้ย
โอ้ย
ตัวเขานุ่มมากเลยนะเขาจมลงไปเลยอ่ะ
โหนุ่มจริงๆเลยค่ะ
เอาให้เขาพักก่อนขอบคุณนะครับขอบคุณ Happy Bird มากครับ
บ๊ายบาย
และช่วงนี้นะคะเพื่อนๆก็อย่าและช่วงนี้นะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องออกไปเที่ยวนอกบ้านบ้างนะคะก็อยู่ที่บ้านกันก่อนจะได้ปลอดภัยจากโควิดค่ะ
ใช่แล้วครับ
นะครับผมก็อยู่บ้านดูกิจกรรมดูทำงานอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยนะครับเริ่มเลยไหม
ใช่ค่ะ
เริ่มเลยดีกว่าครับมา
ได้เลยค่ะ
ตอนก่อนอื่นนะครับกิจกรรมของเราชื่องานอะไรนะ
ทะเลที่บ้านฉันครับ
ทะเลที่บ้านฉันเราจะเอาวัสดุอุปกรณ์เหลือใช้ของเรานะครับมาทำเป็นชิ้นงานและชิ้นงานวันนี้จะทำเป็นเกมด้วย
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเกมเหมือนกับเกมง่ายๆวัสดุง่ายๆหาง่ายๆแต่ เน้นย้ำว่า วัสดุอุปกรณ์ต่างๆมีอะไรบ้าง เราไม่ได้บอกว่าคำถามจะเป็นอะไรแต่เราจะบอกก่อนว่าวัสดุมีอะไรบ้างตั้งใจฟังให้ดีวัสดุของเรามีอะไรบ้างครับ
นี่เลยครับของพลครับเป็นแกนกระดาษทิชชู่ครับ
ครับ
ส่วนเคที่นะคะก็จะเป็นถ้วยกระดาษนะคะจากปีที่แล้วเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเก็บไว้นานมาก
ใช่ค่ะ
ของพี่โจนะครับ กล่องกระดาษลังน้องๆบอกว่าเฮ้ยทำไมมันมีสีแล้วอ๋อพี่โจแอบระบายไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า
โอ้
ถ้าเกิดสมมุติว่ามาระบายในรายการตอนนี้เนี่ยเป็นรายการสดใช่ไหมครับเดี๋ยวแห้งไม่ทันนะครับจะถือมาโชว์น้องๆไม่ได้พี่โจก็เลยแอบระบายมาแต่ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่อยู่ที่บ้านยังไม่ได้ระบายไม่เป็นไรค่อยๆดูไปก่อนวิธีการทำนะครับวันนี้อ่ะพี่โจก็เลยระบายเป็นเหมือนกับฉากหลังของรูปทะเล มีใช้สีฟ้าอ่อนสี น้ำเงินนะครับผมแล้วก็มีสีคล้ายๆสีไข่ไก่เป็นทรายอยู่ข้างล่างตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยเป็นฉากหลังแล้วเดี๋ยวพลกับเคที่จะทำตัวละครที่จะอยู่ในทะเลใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
มาประกบอยู่บนนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าพลกับเคที่จะทำอะไรไงบ้างใครจะเริ่มก่อน
พลขออธิบายของพลก่อนเลยนะ
ครับ
ของพลครับนี่ครับเมื่อกี้เห็นเป็นยังไม่มีสีใช่ไหมพี่โจ
ค่ะ
นี่ครับพลนำไปทาสีเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็นี่ครับผ่าเป็นซี่ๆมาเรียบร้อยแล้วนี่เป็นอย่างนี้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โห
ตัวอะไรที่มันเป็น
อะไรเอ่ย
อย่างนี้แล้วมี
ฉลามแน่ๆเลย
ถ้าฉลามเป็นอย่างนี้ก็ สงสารฉลามเหลือเกินเป็นริ้วมาเลยแง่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 
<laughs> เงี้ยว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 
เป็นเฮ้ยอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ไม่ใช่
ใช่แล้วนะครับผมแกนกระดาษทิชชู่บานนะครับผมบานออกมา
เป็น <laughs> ไม่ใช่ครับพี่โจ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นเศษขยะที่ทิ้งในทะเลไม่ใช่เราต้องไม่ทิ้งอย่างนี้
<laughs> นี่พลเฉลยเลยดีกว่า
ครับ
ค่ะ
พลทำเป็นหมึกครับ
โอ้
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นหนวดของหมึก
ใช่อร่อยไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นหิวขึ้นมาตอนเช้าอะไรอย่างนี้
ใช่ นะครับแล้วก็เคที่ไหนเคที่ทำอะไรครับ
เคที่นะคะก็จะทำเป็นปลาน่ารักน่ารักค่ะ เคที่ก็จะใช้ปากกาเมจิกสีส้มนะคะจุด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 ให้มันกลายเป็นวงกลมหลายๆวงค่ะแล้วจากนั้นก็จะตกแต่งเป็นหน้าตาน่ารักน่ารักค่ะ
ครับ
แล้วก็เติมแก้มด้วยค่ะ
ไหนเราทำเลยทำเลยไหมของเคที่ทำได้เลยของพลก็ตกแต่งได้เลยไหม
ครับผมเดี๋ยวพลตกแต่งเลยครับ
เอาเลยนะครับผมช่วงนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปน้องๆสแกน QR code ตอบคำถามต่างๆได้ของแต่ละรายการนะครับผมก็แต่ว่าของสอนศิลป์ที่ถ้าเกิดใครอยากได้ Happy Bird กระเป๋าอย่างนี้นะครับผม เป็นกระเป๋าใช่ไหมนะกล่องเล็กๆเป็นกระเป๋า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเป้อันใหญ่ๆข้างในมีผ้าห่ม
ผ้าห่มนุ่มมากด้วยค่ะ
นุ่มนุ่มอุ่นนุ่มอุ่นนะฮะก็สแกน
ใช่ครับ
QR code คำถามของรายการสอนศิลป์ย้ำอีกทีหนึ่งมันไม่ได้ย้ำอีกทีหนึ่งนี่เพิ่งบอกครั้งแรกเลยใช่ไหม แอบบอกเลยนะฮะว่าคือคำถามของเรา วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ใน รายการสอนศิลป์เทปพิเศษตรงนี้นะครับมีอะไรบ้าง วัสดุมีอะไรบ้างตอบมาเลย1 2 3อะไรอย่างนี้นะครับผมมี ผมจะเฉลยเนี่ย มีอะไรบ้างที่พี่พลถืออยู่เคที่ถืออยู่พี่โจไม่ได้ถืออยู่ <laughs> นะครับบอกถือด้วยก็ได้ถือไว้ตลอด น่ารักนะครับผมอ่ะนะฮะอย่างนี้นะครับมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง1 2 3หรือใครจะตอบมากกว่านั้นก็ได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7ได้เลยตอบมาได้เลยนะครับแต่ว่าขอให้ตอบมาให้เยอะๆเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวดูซิว่าใครจะได้อันนี้เรามีกี่รางวัลนะคน
วันนี้เหรอครับ
กระเป๋า ของรายการเรานี่
โหเยอะเลยนะคะเนี่ย
เป็น ใช่ครับเป็น
อันนี้อะไร กี่อันเดี๋ยวดูขอแอบดูก่อน อุ้ยอ๋อของรายการเรา100ชิ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
100 ชิ้นนะครับผมก็รอติดตามว่าจะเป็นใครเป็นผู้โชคดีนะครับได้ รับของที่ระลึกไปนะครับผมแต่ว่าทั้งรายการของเราวันนี้เลยนะครับ 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเนี่ย 2,000 ชิ้นโอ้โห
โห
เรียกว่าน้องๆได้กันไปแบบเต็มๆนะครับผมอ่ะตอนนี้มาดูการตกแต่งของพี่โตตอนนี้เนี่ย
ใช่
เริ่มปกติวันอาทิตย์ตอนนี้เนี่ย เราไม่ค่อยได้มารวมตัวกัน3คนแบบนี้พี่โตจะอยู่วันเสาร์สอนอยู่ในห้องส่งทั่วไปพลกับเคที่จะออกไปท่องเที่ยวไปหากิจกรรมต่างๆ
ใช่ค่ะ
มาทำกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมาเป็นแรงบันดาลใจค่ะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่โตมาดูหน่อยที่ว่าเอ้ย
อืม
มาดูหน่อยว่าพัฒนาการไปถึงไหนแล้ว
นี่เคที่ก็ประดิษฐ์เสร็จแล้วนะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะคะวัสดุไม่พอนะคะก็ไม่ต้องออกไปซื้อค่ะใช้เท่าที่พวกเรามีเนาะ
อ่า
ใช่
อ่า
นะครับแล้วก็ลองดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่านอกจากวัสดุหลักๆที่เราใช้ตรงนี้นะครับมีแกนกระดาษทิชชู่ถ้วยกระดาษกล่องลังแล้วมีอย่างอื่นไหม
อาจจะใช้เป็นฝาก็ได้หรือว่าพวกอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วครับ
หรือ อะไรก็ได้เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างสีครับอย่างสีเนี่ยเพื่อนๆจะใช้สีไม้สีอะไรที่เพื่อนๆมีก็ได้นะครับ
สี
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหานะครับ
อ่า
หรือแม้แต่การทำเปเปอร์มาเช่ด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์
เฮ้ยดีเลย
ค่ะ
กระดาษนิตยสารอะไรต่างๆมันก็จะได้แบบ ชิ้นงานออกมาไม่เหมือนใครอันนี้เดี๋ยวติดเลยใช่ไหมติดเลย ติดจริงเลยนะครับผมติดมาเลย
อ่า
นี่
ตรงนี้นะฮะ อันนี้ของพลเคที่
ใช่ค่ะ
และนี่อันนี้เรามีทำเผื่อไว้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเราก็จะทำเผื่อเป็นหมึกเป็นปลาหลายสายพันธุ์นะคะแล้วก็มีกบด้วยค่ะ
ใช่ครับ อ่า
นะครับผมติดเลยติดเลยติดเลยมา อันนี้ของอุปกรณ์วางไว้ข้างๆก่อนปึ๊บนะครับผม ใครติดก่อนเอาคนกับเคที่
ของพลครับติดเทปกาวมาข้างล่างแล้วครับ
ค่ะ
โอเค
ติดได้เลยพลติด
อ๋อ
แล้วก็แปะเลยนะครับมีแปะข้างบนข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะครับผมได้เลยนะครับผม
ตรงนี้เลย
อ่า
ครับ
และเคที่นะคะก็จะแปะตรงด้านหน้าเลยค่ะ
อ่า
เครื่องมือสื่อสารโผล่มาแล้วนะครับตัวนี้ตัวแอบดูไลฟ์
อ่าครับ
อ๋อ
มีอะไรบ้าง
มาพี่ช่วยติดเคที่
อ๋อบาง
เดี๋ยว
อยู่มาเร็ว
คน
เคที่ติดเทปกาวค่ะ
มีตอบมาทั้งในไลฟ์ด้วยนะครับผมแต่ว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยเราขึ้น QR code ใช่ไหมเราขึ้น QR code ที่หน้าจอนะครับลองสแกน QR code แล้วก็ดูก่อนว่าเราสแกนได้ไหมถ้าเกิดสแกนได้เรียบร้อยลองตอบในนั้นนะครับ เฮ้ยโหทุกคนโหตอบมากันเต็มเลยอะ
ได้ไหมได้ไหม ตรงนี้นะ
พึบพับพึบพับพึบพับ
ค่ะ
มีตอบอะไรบ้างกล่องแกนกระดาษที่ชุมเธอทำไปที่นี่
<laughs>
อย่าแอบดูสิอย่าแอบดู
เฮ้ยแอบดูนิดนึง
แอบดูเนี่ยอะไรนี่
โอ้
นี่เรามองในภาพในโทรทัศน์นะครับผม
ใช่ค่ะ
ให้ช่วยเขาผมบอกโอ้เวลาจะหมดแล้วใช่ไหมช่วยกันติดได้ไหมเหลือกี่นาทีอะไรอ๋อเหลืออีกเฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวเราติดให้ทันติดให้ทัน
ไหนไหน
ทำไม่ได้ทำให้ไว
เราช่วยอะไรอีก
เฮ้ยนี่ปู
ตรงไหนดีเคที่
เฮ้ยแปะข้างหน้าบ้างแปะข้างหน้าบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวแปะข้างหน้าเดี๋ยวแปะตรงนี้ดีกว่า
มันจะได้มีหลายที่ นะครับผม แปะได้ปะ มันอยู่ด้านไหนอะอย่างนี้
โอ้
เฮ้ยนี่ตาข้างหน้า ข้างแมป อ่ะ แปะประมาณนี้เฮ้ยโหอันนี้ยาก เก็บกาวหมดยัง มานี่
นะครับ
นะครับส่งคำตอบมาได้เรื่อยๆนะครับผมสแกน QR code แล้วก็ส่งมานะครับว่า วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้
ได้ไหม
ในการ ประดิษฐ์ ชิ้นงานว่าทะเลของฉัน ใช่ไหม
ทะเลของฉันใช่ครับ
ทะเลของฉันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทะเลที่บ้านฉันอะไรอย่างเงี้ย
ทะเลที่บ้านฉันค่ะ
ทะเลที่บ้านฉันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็ส่งเข้ามานะฮะสแกน QR code ตรงนี้เดี๋ยว เสร็จตรงนี้นะครับเรียบร้อย
เราก็สามารถเล่นเกมได้ค่ะพวกเรานะคะก็จะใช้เป็นฝาของขวดน้ำพลาสติกที่เหลือใช้แล้วนะคะมาปาค่ะแล้วก็มาดูกันค่ะว่าพวกเราจะปาแม่นแค่ไหนนะคะ
มาเลยเคที่เอาละครับ
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นโอ้พร้อมอะไรขนาดนี้พร้อมมาจากที่บ้านเลย
พร้อมมากพร้อมมาก
เดี๋ยวขอโม้ก่อนนะคะคือแบบว่าคิดที่นี่คือไม่เคยพลาดเลยค่ะแม้แต่รอบเดียวค่ะ
เนี่ย
เอา
ไม่เคยพลาดลงเลยแม้แต่รอบเดียว
เอา ไม่ใช่
จริงๆถ้าเกิดสมมติน้องๆไม่มีฝาขวดน้ำพลาสติกเยอะๆแบบนี้เนี่ยง่ายๆเลย กระดาษหนังสือพิมพ์เหลือใช้ขยำเสร็จปุ๊บอาจจะใช้เทปใสหรือเทปกาวเลยพันเป็นรอบๆให้เป็นกลมๆหน่อย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอย่าให้มันใหญ่เกินนะครับ
ครับ
ดูด้วยว่าถ้วยกระดาษของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดลูกขนาดนี้
<laughs>
ปายังไงทั้งวันก็ไม่ลงครับผมเราต้องลูกเล็กๆแล้วก็โยนเดี๋ยวพี่โจถือให้ก่อน
โห
มีระยะประมาณหนึ่ง
ครับ
พลครับเริ่มที่พลก่อนเลยครับ
พ้นกันเลยเหรอครับ
โห
เอาเคที่ก่อนได้เลย Lady First ให้
อ๋อ
เดี๋ยว
น้องก่อนให้
Lady first
จะโชว์ให้ดูนะคะว่ามันแม่นแค่ไหนค่ะ
น้องก่อน ครับผมเฮ้ยไม่ลงครับ
โอ้
เฮ้ยแบบนี้
ผม
โห
ก็ได้เหรอคะเนี่ย
อ๋อไม่ได้
โกงมากเลยครับพี่โจ
โห
เอากล่องมันเคลื่อนไหวได้ไง
นี่
โอ้โหเกิน
เป็นไงล่ะคะ
เนี่ยเดี๋ยวพลอย่าเพิ่ง
เอาละครับ
เมื่อกี้น้องโยนน่ะยังอยู่บนกล่องนะเมื่อกี้พี่แอบเห็นเมื่อกี้ถ้าเกิดใครไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับคนโยนอย่างนี้เลยครับผม โยนไม่เกรงใจน้องเลยครับผมเขินนะพี่เขินเอาใหม่ขอคนอีกทีนี้
อุ้ย
เฮ้ย
ครับผมขนาดทำขนาดนี้นะครับผม
โอ้
เมื่อกี้
ไม่เป็นไรพี่อายแทนพี่เขินแทนเลยจริงๆเดี๋ยวเมื่อได้เดี๋ยวต้องทำให้ดูนี่รุ่นใหญ่
อ๋อได้ครับได้ครับมา
ทัน
ฉัน
เฮ้ยมันสูงมากครับผม
เฮ้ย โอ้โห
ไม่ช่วยกันเลย
สุดยอดเลยค่ะโอ้โห
ช่วยกันอย่างนี้สิเอ้ย เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าโยนลงช่องไหนให้ทำหน้าตาเป็นช่องนั้นเมื่อกี้ของพี่พลโยนช่องนี้
อ่ะ
จระเข้ครับทำหน้าจระเข้ครับ ทำค้างไว้อย่าเพิ่งหยุดทำไปเรื่อยๆเคที่โยนครับ ทำอย่าหยุดสิอย่าทำไปเรื่อยๆอ๋อจะให้ลงตรงนี้ใช่ไหมได้เอาตัวน่ารักของตัวเองปลาปักเป้า
ใช่ค่ะ เป็นปลา
ปักเป้าทำไปเรื่อยๆครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็อย่างนี้นะฮะเป็นตัวอย่างของการเล่นเกมอย่าหยุดสิครับทำไปเรื่อยๆครับผม
อ้าวแล้วพี่โจไม่โยนเหรอครับ
นี่อย่างเงี้ย พี่ต้องคุยกับน้องๆที่อยู่ทางบ้านทำไปเรื่อยๆอย่า เป็นเหมือนกับกิจกรรมที่ว่าให้น้องๆได้สร้าง character ของตัวเองได้ฝึกจินตนาการไปด้วยได้สนุกกันไปด้วยนะครับอ่ะทีมงานก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมสอนศิลป์ของเราตอนนี้นะฮะเวลาของเราอยู่ที่ 7 โมงเช้านะครับผมเริ่มมา 7 โมงเช้าเลยนะครับผมก็ รอติดตามกันแล้วกันแต่ว่าตอนนี้คำถามยังตอบเข้ามาได้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ยังได้เรื่อยๆนะครับผมของรางวัลเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเราทำท่าจระเข้ไปด้วยแล้วแนะนำของรางวัลไปด้วย
นี่นะครับ
ครับผม <laughs> พี่โอ้ยไม่ต้องห่วงแล้วอย่างนี้ทำไปด้วยเรื่อยๆ
เป็นเป้นะครับเป้
เจ็บคอแทนค่ะ
Happy Birth มีผ้าห่มอยู่ข้างในด้วย
เป็นเหมือนจระเข้แนะนำไป Happy Birthday
เป็นเป้ Happy Birth
นะครับผม อ้าวปลาปักเป้า
นี่
ปักเป้าด้วย
อ้าม
มันพองตัวใหญ่ๆ
ดูนี่ ดูนี่นะคะนี่ก็คือกระเป๋าค่ะ
พองที่พอง
นี่ก็คือกระเป๋านะคะ
ครับ
Happy Bird ค่ะแบบนี้เลยค่ะ
สงสารสนุกมากเลยนะครับเน้นย้ำนะครับ
นี่
7 โมงถึง 7 โมง 10 นาทีนะครับผมทางไทยพีบีเอสของเราตรงนี้แต่ว่า Vocab King มีเฉลยหรือยัง มีเฉลยรออยู่แล้วใช่ไหม ของ Vocab King นะครับเดี๋ยวตอนนี้ เน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งสำหรับงานวันเด็กปีนี้นะครับอยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อตัวเองและคนอื่นนะครับผมตอนนี้ไปฟังคำเฉลยดีกว่าว่าตัวอักษรในภาษาอังกฤษที่เมื่อกี้เราทายกันว่า ตัวไหนที่ถูกใช้ผสมคำมากที่สุดนะครับผมจระเข้อย่าลืมครับจระเข้ไปเรื่อยๆครับปักเป้าครับ ไปดูนะฮะเฉลยจาก Teacher Greg ครับผม Vocab King ครับ